สวัสดีครับพี่ชื่อทีมนะครับสวัสดีครับพี่ชื่อทีมนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ พี่ชื่อทีมนะครับ โอเคครับเรารู้เรื่องเขาเป็นที่หนึ่งของสายนี้แล้วเขาก็จะมีความรักในการทำงานโอเค พี่ผมยังกลับแล้วพี่ผมชนะแล้วพี่ ผมชนะแล้วเห็นไหมเนี่ยเราอะเราทำได้อะ เฮ้ย เฮ้ย ครับพี่ผมเดินทางกับพี่เราถ่ายรูป
คุณโดนต่อยเลยนะ
อยู่เนี่ยผมติดตามพี่อยู่พี่นี้ด้วยผมติดตามพี่อยู่โอเค นี่ครับเราเจอสาวๆอ่ะแล้วนี่เป็นแฟนเราหมดเลยนะใช่ไหมครับใช่ไหมครับแฟนเนี่ยแฟนผมหมดเลยนะโอเคนะครับเนี่ย ครับวันนี้เราก็อยู่ที่สนามสนามอะไรวะไอ้เกอร์ สนามบอล
ข่าวดีสนามไหนวะอบตอะไร
สนามอบตนะ
อบตอะไร
นี่นะครับเราอยู่อบตสลุดอ่ะ
โคโคกสลุด
เออเขาสลุดนะครับเฮ้ยจับงี้ดิจับงี้ เราแพ้ไปกี่ทีมวะสาม
สองสอง
สามไม่ใช่เหรอ
แพ้สองเสมอหนึ่ง
นะครับดูดิ
ไม่เคยชนะใครอะ
มันเป็นเพราะอะไรรู้ไหมเป็นรองรองเท้าเนี่ย เท้ากูดิไม่ให้กูอ่ะ กูเลยไม่ได้เตะไง มึงถ่ายเขาดิ ไปดิ ตามมา
อะไรครับ
นี่ครับนี่ อยู่อยู่นี่อยู่นี่ นะครับเดี๋ยวเราจะให้มาดูทีมที่เราคุมเกมมาเนี่ยครับดูดิ เนี่ยเราคุมเกมมาแล้วนะเนี่ยเราได้มาจาก ถ่ายถ่าย
ถ่ายทำไมเล่าไม่สำคัญ
ดูดิใช่ปะ นี่นะครับออกแล้วนะครับเราจะเป่าแบบว่าเป่าออกจากเกมเลย มามามา นี่คือเราเป็นโค้ชทีมนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับเราเป็นโค้ชทีมเนี้ย เนี่ย
แล้วก็อยากจะเล่นกันเนี่ย
เราเป็นโค้ชทีมเนี้ยใช่ไหมเบอร์แปดใช่ไหมครับ ผมเป็นโค้ชใช่ไหมพี่ ใช่อ่ะเนี่ยเราเราเป็นโค้ชทีมเนี้ย
โอ้ช่างจะทำ
เอาง่ายเลยนะ เอาง่ายๆเลยนะทุกคน ไงอ่ะ เฮ้ยอิงบอกหน่อยว่าอิงอยู่ที่ไหนนะครับ เอ้ยเอ้ยหนูอยู่ทีมไหนบอกได้ปะทีมนะครับ
ว่าโดนบอลจะได้เหรอ
โดนโดนโดนส้นตีนแน่ โอเคไหมแค่นี้ก่อน นะครับวันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่เขาเป็นผู้วีรบุรุษแห่งคลอง คลองบอลน่ะ อ่ะรู้สึกไงกับการ เอาเลย
อะไรพี่
รู้สึกไงกับการเป็นเป็นเกมอ่ะ
มาไอ้เงินเมื่อวานนะเนาะเอาเด็กน้อยมาเป็น
รู้สึก ดีใจครับ
ใจทำไมวะ
ฉีกไหลๆมา
ได้ได้นั่งดูเพื่อนเล่นบอลครับ
ใช่เหรอ เดี๋ยวครับเรากำลังเรากำลัง เราแพ้ยังวะ บอกไปดิว่าเราแพ้ยังไง
ไอ้ที่หนึ่งมาแล้ว
เราที่ได้ที่หนึ่งมาแล้ว
ใช่
เอาไงนะเราอยากโดนต่อยอ่ะแต่เราไม่โดนสักทีไง
ไปไปบ้านเลย
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ
พี่
เนี่ย
มันเสร็จงานแล้วอะ
เนี่ยเรามาเตะบอลเพื่อเราไม่ได้เอาเอาที่เหนือเราเอาเอาเราเอาส้นตีนใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม
เน้นเข้ารอบครับไม่เน้นเข้ารอบ
ใช่ไงนะครับนี่ครับเราคนความหวยนะ หันมาถ่ายไปเลยถ่ายชี้อะไรถ่ายเลยนั้น โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะพาสำรวจที่เนี่ย พา เราจะพาไปจีบสาวไงสาวนักบอลสวยๆ
เฮ้ยเอาอันนี้ไปเลยไปเลย
เราจะมา สัมภาษณ์เขาว่าดูดิว่าเขาชื่อทีมอะไรและเขาเป็นยังไงแล้วมีรายการอะไรเกี่ยวกับเขามั่ง
โอ้เขายืนเป็นแถวเลย
ใช่ครับเราจะมาให้เขาดูว่าเราอ่ะเป็นคนเก่งมากที่เราได้ชัยชนะและความพละกำลัง สวัสดีครับพี่ชื่อทีมนะครับสวัสดีครับพี่ชื่อทีมนะครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับ พี่ชื่อทีมนะครับ โอเคครับเรารู้เรื่องเขาเป็นที่หนึ่งของสายนี้แล้วเขาก็จะมีความรักในการทำงานโอเค และนี่คือบรรยากาศตอนนี้เรากำลังกลับนะครับดูดิ ดูสาวเลย เนี่ยทุกคนดูสาวเลยนะ เนี่ยดูคนนี้ด้วยใครไม่รู้ ดูดิ เนี่ยครับดูสาวเต็มเลย ดูดิครับ แม่งโคตรโหดอะสาวอะ อ่ะเฮ้ยเองคุณไหนสวัสดีครับอย่างเงี้ย
เออ
สวัสดีครับ
หน่อย วันนี้เราจะ ตัวตัว
จ่าอาร์มโอเค
เอ้ยเอ็งก็ชอบ
นี่คือทีมทีมแสงจันทร์ซิตี้
ชอบพี่ เอฟซีเลย อะไรคุณ
เอ้า อะไรเนี่ย อายเขาไอ้เหี้ยตอนนี้เรากำลังทางเรากำลังจะเดินทางกลับเพราะว่าเราแข่งชนะแล้วอะเราที่หนึ่งแล้วของสายแล้วพี่เชื่อมึงถามพี่คนนี้ดิ เนี่ยพี่ครับผมชนะแล้วใช่ไหมพี่ พี่ครับพี่ผมชนะแล้วใช่ปะ ผมเดินทางกลับแล้วเนี่ยเห็นไหมพี่เขา พี่เขาก็รู้แล้วว่าเราทำอะไร อะไรวะ
แพ้แล้วเหรอ
ชนะครับชนะแล้วครับพี่ผมยังกลับแล้วพี่ผมชนะแล้วพี่ ผมชนะแล้วเห็นไหมเนี่ยเราอะเราทำได้อะ เฮ้ย เฮ้ย ครับพี่ผมเดินทางกับพี่ขอถ่ายรูป
คุณโดนต่อยเลยนะ
เนี่ยผมติดตามพี่อยู่พี่นี้ด้วยผมติดตามพี่อยู่โอเค เออ ลง TikTok เหรอ เนี่ยเราติดตามเขาอยู่นะครับ
เฮ้ยเอ็กซ์ดิ
เนี่ยครับเอาเลยเฮ้ยไม่ไม่พี่จะถ่ายเองเองแนะนำตัวดิเองชื่ออะไรเอาเลยเป็นห้องช่องเองละ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเกมนะครับ วันนี้เรามาอยู่สนามโรงเรียนอะไรก็ไม่รู้ครับ ตามมาครับ
สัตว์ยี่ชอบไวเกิน ยี่ชอบมาเลยอะ
เอ้ยเอาเครื่องมึงเอาเอาลงมาดิ โอเคนะครับตอนนี้เราเดินทางกลับนะ
เดี๋ยวไปดูดิ
อะไร
เดี๋ยวไปดูดิ
มึงอ่ะอ่ะมึงอ่ะมึงให้กูกูให้คนดูด่ามึงละตอนเนี้ย ให้คนดูด่ามึงละตอนเนี้ยกูไม่สนใจใครละ นี่ครับเราจะมีคนมองเราด้วยนะเพราะว่าเราอ่ะปัญญาอ่อนเกิน ถ่ายรูปหน่อยครับถ่ายรูปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาเขาเลย
เอาเลยครับยิ้มเลยพี่
เดี๋ยวไปหาเขาเลย
ยิ้มหน่อยครับ เนี่ยครับ
ไอ้เกิร์เขาจะปีกระบาก่อน
เราก็เอาเราไม่ได้ไปไง นี่ครับเรา
งั้น งั้นมึงถือไปตลอดทางเลยนะ
เออ
อย่ามึงดิ
นี่ครับดูมานะ เราเอ้ยเกินเราแพ้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
เพราะมึงยิงไม่เข้าไง
ไอ้โทษกูหมดอะ ว่ากูต้องไปฝึกสเต็ปโลนะนินนินโยอะ
ไปเอาเสื้อด้วยรอก่อนแป๊บนึง เอาเสื้อด้วย
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปนะ เราจะไปน้ำตกกันต่อนะใช่ไหมเกิร์ นี่ครับตอนนี้เราทุกคนได้เห็นแบบว่าผู้คนแบบว่าที่เข้ามานี่ใช่ไหมครับดูดิ นี่ครับเรากำลังจะเดินทางกลับ กลับไปนะครับนี่ครับเรา ทำให้สาวสาวเป็นคนตัดสินว่าเราอ่ะเป็นผู้ชนะแห่งการในการทำงาน
ไอ้เพื่อนช่วยช่วยพี่ก่อนดิ ไอ้
จับได้กูเป็นคนทำความดี
ไปเออไปเลยปะ
เอ้าพี่เขาขยับได้แล้วโอเคครับพี่เขาขยับได้แล้วนะครับเราต้องเสียใจแล้วครับพี่
เฮ้ยอย่าพูดดิ
เฮ้ย นี่ครับเนี่ยมีคนมามองเราด้วยใช่ไหม มองมือนะครับ
ไอ้เจ้าคนน่ารักเลยเกือ
นี่ครับคนน่ารักอ่ะ
ไปได้ไหมครับ
มึงดูมึงดูรอยเฮียนี่นะ เนี่ย
ทะเลาะวะ กลับบ้านดิตกรอบแล้ว เออ ฮะ นู่นรถเก่งอันนู้นน่ะ
YouTube ครับ YouTube
ไปดิไปไปให้เขาเลยไปลงไปเลยลงไปเลย
นะครับมีคนขอขอชื่อ YouTube เรานะครับเราจะเดินทางไปแล้ว เดี๋ยวให้ครับ นี่ครับเราเจอสาวๆอ่ะแล้วนี่เป็นแฟนเราหมดเลยนะใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับแฟนเนี่ยแฟนผมหมดเลยนะโอเคนะครับเนี่ย ว่ามันหล่อไงว่ามันรวยด้วย ไปดิไอ้เหี้ย
เรียกกูมาแล้วเร็ว
ไปเลยเกอเราจะเดินทางกลับไปไหนวะ
ไปน้ำตกครับโนทยานะครับ
ไปน้ำตกนะโอเคครับไปนะถ้าเกิดชอบเย็นหีอะไรอมอย่างเงี้ยก็กดติดตามเลยนะ โอเคนะครับ
นี่อมควยเลยเนี่ย
ถ้าเกิดใครชอบ เย็นหีอมควยเฮ้ยดูดู เอฟ ซี เราหน่อย โบกมือโบกมือ เนี่ยมึงดูดิมึงดูพวกมันดิ ดูนะ เนี่ย นะครับ เราจะให้น้องๆแวะโบกมืออะไรเงี้ย โบกมือนะครับโบกมือนะครับ
เฮ้ยนะพี่นะพี่พี่เอิร์นว่ะ
โบกมือเลยครับผมลง YouTube ครับโบกมือนะครับผมลง YouTube
ไอ้เกิร์พี่เอิร์นนะ
ผมลง YouTube ครับโบกมือนะครับพี่
เออพี่เอิร์นน่ะ
ไหน
เนี่ย
ตกรอบป่ะพี่
ไอ้เหี้ยเป้
โบกมือหน่อยครับโบกมือหน่อยครับ เออเป็นไงล่ะใครว่าเหี้ย โอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะถ้าเกิดใครชอบเย็ดนี่ผมอย่างเงี้ยกดติดตามพี่ด้วยนะใช่ไหมเกอ โอเคไป
ว่ากูไม่ได้ขบวนดีกว่ามั้ง